สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วที่เรามาเรียนกันในหน่วยของชื่อนั้นสำคัญไฉน วันนี้ครูมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับชื่อนามสกุลและชื่อเล่นของเพื่อนๆในห้องเรียนของเรา ก่อนอื่นเรามาร่วมท่องคำคล้องจองตามครูเอก่อนนะคะ พร้อมแล้วนะ เพื่อนฉันมากมาย หญิงชายหลายคน ทั้งตาลทั้งต้น ต่างเป็นเพื่อนกัน ฉันมีอะไร ก็ให้แบ่งปัน เพราะพวกเรานั้น เป็นเพื่อนรักเอ่ย เด็กๆจำกันได้ไหมคะ ไหนทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนฉันมากมาย หญิงชายหลายคน ทั้งตาลทั้งต้น ต่างเป็นเพื่อนกัน ฉันมีอะไร ก็ให้แบ่งปัน เพราะพวกเรานั้น เป็นเพื่อนรักเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้เราไม่ได้มาโรงเรียนกันนานมากแล้วนะคะ เด็กๆยังจำชื่อเพื่อนๆของเราได้ไหมเอ่ย เพื่อนของเราก็คือเพื่อนที่เราเคยเรียนชั้นอนุบาล2มาแล้วนะคะ ปีนี้เราก็เจอกับเพื่อนเก่าแต่เราเปลี่ยนเป็นชั้นอนุบาล3แทนนะคะ ในชั้นอนุบาล3ปีนี้นะคะ จะมีเพื่อนๆเราทั้งหมด 36 คนนะคะ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ โดยแบ่งเป็นผู้ชาย 15 คน ผู้หญิง 21 คนคุณครูมีรูปยกตัวอย่างของเพื่อนๆของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูรูปเพื่อนแล้วให้บอกชื่อนะคะว่าเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าเพื่อนคนนี้มีชื่อเล่นว่าอะไร ตามคุณครูมาเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบได้ไหมเอ่ยว่าเพื่อนของเรามีชื่อว่าอะไรกันบ้าง เอาไว้เรามาเจอกับเพื่อนๆที่โรงเรียนแล้ว เรามาทักทายกันใหม่นะคะ วันนี้ครูเอก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมนะคะ หัดท่องสระในภาษาไทยกันด้วยนะ วันนี้บายบาย